สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่ช่องพ่อสว่างแดนดินครับ <coughs> ถนนรามคำแหงพี่น้อง ลาดยางบักตอยแล้วครับ ปาดงามแท้ แตะกอนเป็น คอนกรีตพี่น้อง เพื่อลาดยางบักตอย รามคำแหงเปลี่ยนไปแล้วเด้อ อ๋อนิ่มแท้ เฮ้อ รามคำแหงเปลี่ยนไปแล้วพี่น้องเอา ซ้ำนี่บ่ ซ้ำนี่เก่า สายสีส้มคืนพื้นที่การจราจรแล้วพี่น้อง ลาดยางมาต่อยอย่างแจ่มเลยครับ ช่วง ถนนรามคำแหงพี่น้อง หลังจากที่มันสามารถตั้งแต่ปี 2560 ปีนี้ 66 แล้ว เป็นกลาดยางต่อยครับพี่น้อง นี่คือการเปลี่ยนแปลงอีกอย่างหนึ่งครับได้ถนนรามคำแหง การก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีส้มครับ เป็นลาดยางบักตอยพี่น้อง จากช่วงรามคำแหง133ครับพี่น้อง ว่าสิไปฮอดไสไป เดี๋ยวพ่อน สิพาพี่น้องเบิ้งนี่แหละครับ พี่น้องเบิ้งไปเรื่อยๆครับ ได้ซ้ำนี่บ่ เอาซ้ำนี่ก็เอาพี่น้อง สายสีส้มคืนพื้นที่การจราจร โล่งๆครับพี่น้องสบายๆ ยามใดสิเปิดใส่เนาะสายสีส้มนี่เนาะ เรื่องความคืบหน้าครับการเปลี่ยนแปลงรถไฟฟ้าสายสีส้มเนาะ สองแถวก็บ่มีคนพี่น้องเอ้ย พี่น้องว่ากันคลิปหน้าเนาะคลิปนี้เอาสั้นๆครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ขอบคุณครับพี่น้องครับสวัสดีครับ